จริงๆแล้วก็อยากจะอธิบายให้กับทุกคนฟังนะครับ จริงๆแล้วเงินเนี่ยมันเป็นเงินที่แบบเก็บอยู่ในเซฟนานมากแล้ว มันไม่ใช่เงินที่มาใช้จ่ายอยู่ทุกวันนี้อะไรเงี้ย แต่ก็โอเคมันก็อาจจะสกปรกบ้างแหละ ที่เราเล่นเนี่ยก็คือเล่นแบบ ดู react ของน้องอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หลังจากเสร็จถ่ายเสร็จปุ๊บอาบน้ำ จริงๆแล้วเรื่องชาวเน็ตช่วยเลี้ยงลูกนี่ผมชอบนะ เราไม่ได้ไม่รักลูกอะไรเงี้ยเราก็ดูแลอย่างดีที่สุด คนอื่นก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอด 24 ชั่วโมงเขาก็ไม่รู้เขาก็เห็นแค่คลิปสั้นๆ ครับก็ตอนนี้ลูกก็อยู่ด้วยกันที่เมืองไทยครับ ไม่ได้กลับเกาหลีครับ เลี้ยงไม่ยากครับ แต่ว่าตอนนี้คือ ก็เลี้ยงกันเองมันก็เลยจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าเราต้องมีเวลาอยู่กับเขาตลอดอะไรเงี้ยครับ เหมือนแบบ เขาอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้ อยู่คนเดียวเขาก็จะร้องไห้อะไรเงี้ยครับ ดูแลที่นี่กับดูแลที่เกาหลีก็ที่เกาหลีจะ เบากว่านะครับ เพราะว่าที่เกาหลีเนี่ยจะมี แม่ยายช่วยเลี้ยง เหมือนเราอยากจะไปไหนมาไหนเราก็คือเอาลูกเนี่ยไปส่งให้เขาได้เลย แล้วก็เราจะไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเป็นอยู่เมืองไทยเนี่ย มันก็ไม่มีคนช่วยเลี้ยง เพราะว่าแม่ผมอยู่ชลบุรี เขาก็บ่นๆอยู่เหมือนกันว่า เหมือนแบบไม่ค่อยได้สวีทกันอะไรเงี้ยฮะ ก็มีไปเที่ยวกันบ้างอะไรเงี้ยครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับ ถ้าใครเลี้ยงเก่งนี่คือสบายเลยครับ แต่พอดีเราก็เลี้ยงไม่ได้เก่งมาก ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย ที่เหนื่อยบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าถ้าเราไม่เล่นโทรศัพท์นะ ผมว่าถ้าเราตัดโทรศัพท์ออกไปจากชีวิตเนี่ย ผมว่ามันจะสบายมากเลยในการเลี้ยงลูก ทุกวันเนี่ยพอมีโทรศัพท์เราก็อยากจะ คุยกับเพื่อนหรือว่าแชทขายของ หรือเล่นโซเชียลดูนู่นดูนี่ดูนั่นอะไรเงี้ย มันก็จะมีอะไรให้ทำในโทรศัพท์เยอะ แต่ถ้าเราไม่มีโทรศัพท์นะ ตัดออกไปจากชีวิตนะ ผมว่าการเลี้ยงลูกมันก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ตอนนี้มาอยู่ได้ประมาณ 3 เดือนครับ ทางที่เกาหลีก็คิดถึงนะครับ ก็คิดถึงว่าอยากจะเจอลูก อยากจะเจอหลานนะครับ แต่เขาบอกว่าอย่ามาดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงอันตราย แล้วก็ที่เมืองไทยก็ระบาดด้วย เขาก็กลัวว่าระหว่างเดินทาง ที่สนามบินหรือว่าบนเครื่องบินเนี่ย อาจจะไปติดเชื้อได้อะไรเงี้ยครับ ก็เลย safe safe อย่าเดินทางช่วงนี้ดีกว่า ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนครับ อยู่แต่บ้านซะส่วนใหญ่ ก็พยายาม save ตัวเองแหละครับ ถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยไม่ค่อยได้ไปไหน ส่วนใหญ่สั่งอาหารมาที่บ้าน ไม่ออกไปไหนเลย งานตอนนี้ผมในวงการไม่ค่อยมีอยู่แล้วครับ ส่วนใหญ่จะทำในส่วนของช่วย คุณมะม่วงเขาขายของมากกว่า มีทำ Channel Fat Mango ใน YouTube ก็จริงๆแล้วค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงลูกก็เยอะครับ ก็เป็นในส่วนตรงนั้นนะครับ เพราะว่าตัวของพ่อแม่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรอยู่แล้ว เพราะว่าช่วงนี้ยิ่ง ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนเลย ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่เรื่องของอาหารการกินมากกว่าครับ จริงๆแล้วก็อยากจะอธิบายให้กับทุกคนฟังนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเงินเนี่ยมันเป็นเงินที่แบบเก็บอยู่ในเซฟนานมากแล้ว มันไม่ใช่เงินที่มาใช้จ่ายอยู่ทุกวันนี้อะไรเงี้ย แต่ก็โอเคมันก็อาจจะสกปรกบ้างแหละ ที่เราเล่นเนี่ยก็คือเล่นแบบ ดู react ของน้องอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากเสร็จถ่ายเสร็จปุ๊บอาบน้ำ ก็คือเราเตรียมอาบน้ำอยู่แล้วครับก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องสกปรกอยู่แล้วครับเอาเป็นว่าถ้าก็จะพยายามไม่ให้มันเกิดขึ้นแล้วกัน จริงๆแล้วเรื่องชาวเน็ตช่วยเลี้ยงลูกนี่ผมชอบนะเพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่มีอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ แล้วก็ เราอาจจะคิดไม่ถึงการที่ได้อ่านคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เรามาคิดถ้าเราเห็นด้วยเราก็ ก็เอามาใช้แต่ถ้าเราไม่เห็นด้วยเราก็เฉยๆปล่อยผ่านมากกว่าก็มีครับใน Facebook เคยเห็นอยู่โอ้ด่าเพียบเลยเป็นพันเลยครับ ก็ไม่รู้จะเราก็ไม่อยาก มานั่งอธิบายอ่ะเพราะมันหลายคอมเมนต์อ่ะถ้าเรามานั่งอธิบายทุกคนอย่างเงี้ยมันก็คงจะ ไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับมานั่ง เราก็ปล่อยผ่านมากกว่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่แย่สำหรับตัวเราที่เรามองนะครับ เราก็เลี้ยงแบบดีที่สุดของเราเราไม่ได้ทำอะไรที่ ไปทำร้ายลูกหรือว่า เราไม่ได้ไม่รักลูกอะไรเงี้ยเราก็ดูแลอย่างดีที่สุดแต่ถ้าเกิดบางทีในวิดีโอหรือในคลิปเนี่ยหรือความสัมพันธ์ของ ครอบครัวเนี่ย คือเราจะรู้ดีที่สุดคนอื่นก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอด24ชั่วโมงเขาก็ไม่รู้เขาเห็นแค่คลิปสั้นๆบางทีเขาก็ เราก็เข้าใจนะเพราะว่าแต่ละคนมันก็ความคิดไม่เหมือนกันแล้วก็แม่แต่ละคนก็เลี้ยงดูลูกไม่เหมือนกันบางคนโอ๋ลูกมากบางคนไม่โอ๋ลูกเลยหรือการเลี้ยงของเกาหลีการเลี้ยงของเมืองไทยแต่ละคน มันก็แตกต่างกันถามว่าจะมาบังคับให้เขาเชื่ออย่างที่เขาคิดอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกแต่ละคนมันคิดไม่เหมือนกันนะครับเราก็เข้าใจตรงนี้ถามว่าอ่านคอมเมนต์ก็อะไรที่มันเป็นประโยชน์เราก็เอามาใช้แต่ถ้าอะไรมันเรารู้สึกไม่เห็นด้วยเราก็ปล่อยผ่านมากกว่า เราไม่ได้สนใจเรื่อง อย่ามายุ่งหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าบางคอมเมนต์มันเป็นประโยชน์สำหรับผมนะครับเพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมแบบใช้เป้อุ้มผิดวิธี ซึ่งผมไม่ ได้อ่าน รายละเอียด ได้ละเอียดเท่าไหร่ครับผมอ่านแบบผ่านๆอะไรเงี้ยแล้วผมก็เอามาใช้ผิดวิธีแล้วบางทีผมเห็นคอมเมนต์เอ้ยแล้วผมก็มานั่งดูอีกทีใช่จริงๆด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นประโยชน์กับผมนะ